เพราะว่าเขาพาปลากัดมาให้ถึงบ้านนะครับ ทุกคนนู่นนู่นเห็นไหมพอพูดถึงมาเลยทุกคน นี่ครับบังจ่าสตอรี่นะครับ นักล่าปลากัดอีกท่านหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาปลากัดมาให้ถึงบ้านเลยที่เอิญไหม
น้ำหมด
ชุดไหน
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี บังเอียดทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องบังเอียดเซียนปลากัด ก็บังเอียดก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดหัวใจกดไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้บังเอียดก็ได้พบกับคอมเมนต์หนึ่งนะครับโดนใจมาก คอมเมนต์มาว่า ผมอยากรู้มากเลย ว่าบังเอียดจับปลาหลายคลิปจับทุกวัน บังเอียดเอาปลาไปไหนหมด อืมวันนี้กระจ่างแน่นอนทุกคน วันนี้บังเอียดจะมาเฉลยให้น้องๆรู้ ว่าปลากัดบังเอียด อยู่ที่บ้านทั้งหมดกี่ตัว และบังเอียดช้อนปลากัดทุกวัน จับทุกวันบังเอียดพาไปไหนหมด เดี๋ยววันนี้รู้กัน เอฟ ซี เออแต่ก่อนที่จะรู้กันนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังเอียดก่อน ถ้าไม่นั้นบังเอียดไม่บอก เอฟ ซี เออเพราะบังเอียดหล่อมังสวยโอเคมาพร้อมกันแล้วใช่ไหมอยากรู้เลยใช่ไหม กดไลค์และตามรับชมเลยทุกคนมา โอเคทุกคน ทุกคนจำกันได้ใช่ไหม ว่าบ้านบังเอียดอะที่วางปลากัดตรงนั้นคือเต็ม และก็ยาวมาถึงตรง นี้ เต็มแผงเลยนะทุกคน เพราะว่าบังเอียดจับทุกวัน จับทุกคลิป จับทุกวันวันละโรงแรมที่ แต่ว่าบางที่นะบังเอียดบอกเลยว่า ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ มันก็แล้วแต่นะ เพราะว่าบางที่ก็ไม่ได้เลยนะครับ บางที่ก็ได้เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฉะนั้นวันนี้บังเอียดจะบอกให้น้องๆรู้ว่า เนี่ยที่น้องๆเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็ประมาณนัก สิบตัวนะครับ ที่เหลืออยู่หลักๆนะครับ เป็นปลาที่คัดไว้นะครับสำหรับคนที่ทักมาซื้อกล่องสุ่มนะครับเมย์ก็จะจัดไปส่งกล่องสุ่ม แล้วก็มีปลากั้งนะครับ ประมาณสักสิบตัวที่จับไว้ ส่งสำหรับลูกค้าที่สั่งนะครับ บอกเลยนะครับ ใครที่ทักมาซื้อปลาบังเอียดนะครับ จะไม่ได้เลือกปลาสักคนหนึ่งนะครับ ผมเพราะว่าบังเอียดจะจัดส่งให้ตามตามยังไงอะสมมติว่าสั่งสีเขียวใช่ไหมบังเอียดก็จะคัดตัวสีเขียวที่สวยที่สุดส่งไปอ่าถ้าสั่งสีฟ้าก็จะคัดสีฟ้าที่สวยที่สุดไป นะ ถ้าสั่งแฟนซีก็คัดแฟนซีที่สวยที่สุดไปนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับที่สั่งส่วนมากจะเป็น เอฟ ซี นะครับ จะรู้เลยว่าปลาบังเอียดคือแบบ สั่งแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับ ถ้าไม่พอใจก็โอนตังกลับนะครับ ส่งปลาหลบนะไม่เรื่องมากนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับบังเอียดจะไม่ให้ดูแบบรายละเอียดลึกๆเล็ก ๆ นะครับ ผมว่าปลาตัวไหนสวยไม่สวยยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันถ่ายปลาเยอะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันชอบโดนแบนนะครับบังเอียดจะเลิกถ่ายรีวิวปลากัดนะครับในช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องอื่นก็ไม่ถ่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันจะโดนแบนนะเพราะบังเอียดโดนแบนไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับฉะนั้นบังเอียดจะไม่เสี่ยงดีกว่าฉะนั้นวันนี้นะครับผมบังเอียดก็มาบอกให้น้องๆรู้ว่าเมื่อก่อนนะครับปลากัดบังเอียด ยาวไปถึงตรงนู้นทุกคนยาวยาวยาวมากเลยแต่ตอนนี้ก็ เหลือประมาณสักสิบตัวนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะพามาดูที่ขวด นี่ทุกคนอืมนี่ทุกคนเนี่ยมันก็เหลือ เหลือขวดเปล่าที่บังเอียดเตรียมไว้นะครับสำหรับใส่ปลากัดนะครับเพราะว่าเขาพาปลากัดมาให้ถึงบ้านนะครับทุกคนโน่โน่เห็นไหมพอพูดถึงมาเลยทุกคนนี่ครับบังจ่าสตอรี่นะครับนักล่าปลากัดอีกท่านหนึ่งนะครับเนี่ยเขาปลากัดมาให้ถึงบ้านเลยที่เอิญไหม
มาน้ำหมดลม
ชุดไหนนี่ชุดสีฟ้า
เออจุดนั้นเนี่ย
ชุดสีฟ้าชุดสีเขียวเนี่ยบังจ่าเอามาให้เดี๋ยวบังจ่าให้ดูนะ นี่คน
หมดลมไหม
พอถ่ายคลิปปั๊บมาเลยนะ
อ๋อเปิดคลิปอยู่พอดีนะ
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าที่บังจ่าเอามาให้นี่บอก คือปลาบังจ่านี่คือแบบเด็ดๆเพนะทุกคน
หนักมักเกี่ยวไป
ใช่ไหม
อืม
สวยสุดยอดเลยฉะนั้นวันนี้เนี่ยขวดของบังเอียดที่ว่างๆไว้ บังเอียดได้จัดแน่นอนทุกคนเพราะอะไรอ่ะเพราะบังจ่าเอามาให้ เอฟ ซี เออเอาให้กี่ตัว
ฮะ
ฮะ ฮะ อ่าโอเค เอฟ ซี ฉะนั้นก็เดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตเอาปลาใส่ขวดก่อนนะทุกคนแป๊บนึงเนี่ยบังเอียดก็จะให้ดูนะครับทุกคนเนี่ยน้ำนี้บังเอียดจะขังไว้ ขังไว้ก่อนนะเพื่อว่าให้มันฆ่าเชื้อฆ่าอะไรก่อนแล้วก็เราจะไว้เปลี่ยนน้ำปลาครับแล้วก็ขวดเราก็ขัดไว้นะครับแล้วก็จะเป็นปลาหางนกยูงป่าแล้วก็ ปลากั้งนะครับแล้วก็ปลากัดที่บังเอียดเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปลามังกรนะครับปลาหัวตะกั่วทั้งสองบ่อเลยนะครับที่บังเอียดขังไว้นะครับแล้วก็ปกติก็ปลาหัวตะกั่วบังเอียดจะขึ้นไว้ข้างหลังนั้นก็ประมาณนักยี่สิบสามสิบตัวแต่ว่าช่วงนี้ขายดีก็เลยขายหมดนะครับฉะนั้นก็เหลือเซตนี้นะครับเซตที่บังเอียดชี้ให้ดูนะครับปลากัดสิบตัวปลากั้งสิบตัวใครสนใจก็ ไม่ต้องทักมานะครับเพราะว่าถ้าทักมาเดี๋ยวไม่ได้ของเรา <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนเออถ้าของคนอื่นนั้นก็บอกว่าถ้าสนใจทักมาก็อย่าทักมาอย่าทักมาถ้าทักมาแล้วมันคิดได้ตัวสวยๆถ้าได้เยอะนะอย่าทักมาเองเพราะว่าตอนนี้คือปลากัดมันหายากแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มันจีหมดยามแล้วมันจะถึงยามว่าวแล้วทุกคนถ้าใครอยากดูคลิปว่าวก็ไปดูที่ช่องบังเอียดเซียนว่าวก็จะเจอนะครับกับคลิปว่าวนะเพราะว่ายามนี้คือลมหนาวมาปลากัดมันก็จะเลี้ยงยากหน่อยแล้วก็จะเป็นลมว่าวนะทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ก็สั้นๆใช่ลมขอเมียบังจาโน่จะตีเบ็ดและลาวลงในช่องไหนนะ
ลมขอเมียไหม ช่องคนเล
ช่องคนเลทุกคนโน่ โน่ เอฟ ซี ลาวโน่ เอฟ ซี มาตีเบ็ดพอดีเลยบังจาโน่ไปตีกับลูกเด็กเอาเดียว สวยอ่าบังจาได้คู่ขาแล้วเออโอเคทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ก็บังเอียด ไม่อยากพูดมากนะทุกคน บอกง่ายๆเลยว่า หลายคนอยากรู้ว่าปลากัดบังเอียดเหลือกี่ตัวเห็นไหมจับทุกวัน ชงทุกวัน ก็มีอยู่เท่านั้นแหละหมด แล้วก็ตกบอกเลยว่าปลากัดบังเอียดไม่ต้องพูดมากเลยก็ตามตามมาอย่างเงี้ยนะสวยไหมบังเอียดสวยดำปืด เอาพูดเลยที่พูดเลยที่ เอาพูดเลยพูดพูดพูด สวยไหมบังเอียด สวย ดำปืด เอก็ไม่พูดมากนะบังเอียดร้อนแล้วเดี๋ยวบังเอียดจะไปเตะตะกร้อต่อนะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีมากชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์ไม่อยากเลยกด subscribe เลยพบบังเอียดเซียนปลากัดได้ไหมในวิดีโอแล้วมันกันสวัสดีครับ